ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่อง เอ็น ที ครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวอย่างอื่นบ้างที่ไม่ใช่ทั้งการ์ดไม่ใช่ทั้งเข็มขัดไรเดอร์แต่จะเป็นกันพลาผมก็คือ รีวิวกันพลาบ้างดีกว่าก็เลย อยากรีวิวอืมนั่นแหละเหตุผล ไม่มีอะไรมากก็ ตัวที่จะมารีวิวในวันนี้ก็คือเจ้าตัวของ กันดั้มภาคอัลบั้มออฟแฟน ชื่อว่าตัว hajiroboshi อืม โอเค ไม่เชื่อหมาเห่า <laughs> เชื่อหมาเห่าโอเคก็ ตัวนี้ผมก็ เป็น เอช จี ที่ ออกมาประมาณเกือบเกือบจะสองสามเดือนเอ้สี่ห้าเดือนได้มั้งอืมก็นานพอสมควรละแต่ผมก็อยากจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันผม เพราะตัวนี้ผมก็ส่วนตัวผมก็ชอบเหมือนกัน อืม เพราะตัวนี้จะปรากฏอยู่ในเรื่อง side story ของภาค ไอ บี โอ ที่อยู่ในเกมครับผมก็คือ gundam Assault Orphan อูฮั่นครับผมไม่ใช่เอออูฮั่นใช่ละ ก็จะเป็นภาคที่ เราจะได้เห็น ว่ามันจะเป็นกันดั้มเฟรมอีกตัวนึงที่เหลือรอดมาจากสงครามที่ไม่อยู่ในยี่สิบหกเครื่องที่เหลือรอดมาอืม แปลกเนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งย้ำไปก่อนว่าตัวนี้ไม่ใช่บาบาทอสนะโอเค โอเคผมก็ไปดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างอ่ะด้านข้างด้านนี้แล้วกันเนาะอันนี้จะเป็น artwork ครับผมตอนที่ hajiroboshi โพสท่าต่างๆเช่นบอกว่ามีโพสท่ามีอาวุธให้ด้วยนะแล้วก็มีลูกเล่นของอาวุธแล้วก็มีตัว เอ่อสเกิร์ตหลังที่สามารถเป็นไอพ่นได้แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวของช่วงเอ่อ ข้อต่ออืมแล้วก็ตัวปืนแถมมาให้แล้วก็ตัวที่เก็บปืน ด้านข้างจะเป็นเอ่อตัว ที่เป็นคล้ายๆเป็นกล่อง artwork อืมแล้วก็จะบอกรหัสได้ว่าเป็นศูนย์สี่ เฮ้ย ศูนย์สี่หนึ่งเออ ก็จะเป็นตัวที่ ศูนย์ สี่หนึ่งก็จะเป็นตัวที่ ต่อมาจากไอโบแล้วผมก็ ตัวที่สี่สิบตัวอะไรก็หาเองอืม อันนี้จะเป็น artwork ของตัว hajiroboshi ที่ต่อเสร็จแล้วแบบตรงๆแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ภาพในการ์ตูนซึ่ง ซูมเห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหม เห็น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 นี่ไหม เห็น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 เดี๋ยวหาหาอะไรมาจี้ทุกคนดูดีกว่า อึ๊บอืม เห็นเนี่ย ตรง ตรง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 เนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหม เห็นครั้งแรกแม่งเห็นตัวนี้ครั้งแรกนะกูสงสัยอย่างเดียวคือทำไมปากเป็นงั้นวะ <laughs> อันนี้จริงคือแบบปากอะไรแบบมันดูแปลกๆกับปากมันอะอืม เพราะว่าปากในที่เป็น artwork ในการ์ตูนมันจะแบบ แบบนี้ไงเออเนี่ย อืม เห็นครั้งแรกในภาพแบบภาพผมแบบฮะ ปากแปลกๆวะ ก็สงสัยเลย โอเค มาดูต่อด้านนี้ดีกว่า ต่อต่อต่อปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นรูปรูปของ เอ่อ ตัวสินค้าในซีรีส์ต่างๆของมันก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นตัว hajiroboshi อืม hajiroboshi ใช่ อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าผมก็คือ ไอตัวนี้คือ hajiroboshi ร่าง origin นะผม อืม แล้วก็ ตัวนี่คือบาร์พอสผม แล้วก็จะเป็นพวก ตัวโค้ดต่างๆ แล้วก็ใบอายุรับรองสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ตัว คิว อาร์ code ที่ซื้อ ซึ่ง จะหาตัวนี้ได้ ในราคาที่ผมได้มาก็ตอนนั้นได้มาเป็นช่วงแรกที่มันออกก็จะประมาณเกือบๆจะ เอ่อ ห้าร้อยบวกๆ แต่ก็คงไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยถ้าไม่ลดราคานะครับ โอเค ไปดูข้างในกันดีกว่า ซึ่งผมแกะมาแล้ว ทิ้งกล่องไป อันนี้ก็จะเป็นคู่มือครับผมก็จะเป็นตัว คู่มือของกันดั้ม ที่ คนที่ต่อ ไอ พี โอ มาก็น่าจะรู้ว่ามันประกอบยังไง อือฮึ แล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์บาบาบาแล้วก็ตัว ภาพโปรโมท แล้วก็ตัวประวัติ มีทั้งซับอังกฤษ แล้วก็ซับ เออญี่ปุ่น <laughs> แล้วก็บอกบาบาบาว่าเว็บไซต์ แล้วก็ตัวคนขับชื่ออะไร น่าจะชื่อว่าอาแฟน อ่า อ่า ออกเสียงผิดก็ช่างเถอะ ซึ่งตัว hajiroboshi นี่ผมจะเล่าแบบคร่าวๆก็คือ มันเป็นกันดั้มเฟรมที่เหลือเรามาจากสงครามเมื่อ สามร้อยปีก่อน แล้วแม่งเหลือแค่ เหลือจากจุดสองเครื่องมันเหลือแค่ยี่สิบหกเครื่อง แล้วแม่งไอ้เหี้ยเนี่ยไม่อยู่ในยี่สิบหกเครื่องด้วย คือมันเจอแบบบังเอิญอ่ะ อืม แล้วประเด็นหลักคือร่างเนี่ยไม่ใช่ร่าง origin เพราะว่า ร่างนี้เป็น มันเป็นร่างที่ถูกแยกชิ้นส่วนใหม่แล้วก็ถูกประกอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าร่าง origin มันจะเป็นร่าง พญาติดปีกก็คือไอ้ นี่เนี่ยร่างเนี้ยแหละร่างเนี้ย อืม ซึ่ง ร่างนี้เป็นร่างที่เห็นเขาบอกว่าเขาเก่งพอสมควรเพราะเป็นพญาติดปีกพญาติดปีกก็มีเนี่ยปีกปีกปีกของมันที่แม่งซับอาร์ม อือฮึ โอเค ก็เดี๋ยวเข้าไปพูดถึงกันตอนนั้นทีหลังกัน ก็ประมาณนี้ประวัติกันคร่าวๆ ซึ่งเนื้อเรื่องก็ ในเรื่องของไอ้ตัวนี้ก็น่าจะกดในตัวเกมที่ น่าต้องรอว่าเมื่อไรจะให้เราเล่นสักที นี่ก็สอง นี่ก็เกือบจะท้ายปีแล้ววันใดนะ อืม โอเค ตัวสติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์ไม่แปะหรอก แปะแค่ตาเขาละ อืม ซึ่ง ถ้าคนที่คิดซื้อตัวนี้มาต่อเนี่ย สติ๊กเกอร์ตาแปะยาก แปะยากสุดเชื่อผม แม่งแปะโคตรยากไอ้สัส โอเค ไปดูตัวจริงๆกันดีกว่า ขอตัดไปมุมกล้องที่มันสามารถรีวิวได้ ปุ๊บ โอเค ก็กลับมาแล้วผมก็ เปลี่ยนมุมกล้องน้อย เพราะว่าจะได้ดูง่ายขึ้น เพราะว่าจากคลิปศิลวันมันก็เห็นว่ามุมกล้องมันแปลกๆ เพราะมันแบบมุมกล้องถ่ายสูงไง มันก็เลยแบบอาจจะไม่เห็นไม่ชัด ก็เลยแบบต้องมุมกล้องประมาณนี้ถึงจะเห็นชัด และหมาแม่งก็ยังหยุดเห่าสักที ไอสัตว์ โอเค ต่อเถอะ ก็นี่ผมเป็นตัวที่ผมประกอบเสร็จแล้ว แง่ น่ารักก็ไม่มีละอืมซึ่งก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้เนียนขนาดนั้นเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้เก่งที่แบบ สามารถทำสีได้แบบสามารถทำให้แบบโอ้ตัดแบบเนียนแบบเห็นกิ๊บแบบเห็นตรงนี้ไหมมันจะเป็นแบบเออ ตรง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 เห็นตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย เออตรงจะมีรอยตะเข็บอยู่ตะเข็บก็คือไอ้ตัวที่แบบตัดไม่เนียนนะไม่ง่ายพลาสติกแบบตัดพลาสติกแบบไม่เนียนนะเออ ไม่โฟกัสสักทีวะ โฟกัสหลังสิ อือหือชัดเจนไม่โฟกัส ไม่โฟกัสฮาจิโบชิมึงมันน่า จริงๆเลย hajiroboshi เอ๋ยโอเค ซึ่งก็ ตรงเอ่อ โอเคโฟกัสสักทีโอเคโฟกัสคือคือตรงหัวเนี่ยมันจะดีไซน์ที่แบบถูกแปลกไปว่าที่จริงตัวเนี้ยมันปรากฏตั้งแต่ตอนที่เป็นภาพ artwork ที่จะเป็นตอนภาพของ เอ่อ hajiroboshi ถือกระบองอยู่แล้วแบบ หันหลังให้ประมาณนี้เออหันหลังแล้วเป็นสีดำๆให้เขากับอีกด้านเป็นบทอสผมก็ซึ่งภาพนั้นกระบองแม่งรู้สึกว่าแม่งยาวกว่านี้อีกไม่ได้หลักคือกระบองที่ให้มาแบบ คือแบบ สั้นแบบสั้นแบบสั้นจริงๆดูข้อมือดิคือแบบสั้นอะ ปกติแล้วแบบอาวุธอนิเมะจะแบบมันจะยาวประมาณนี้ใช่ไหมแบบนิดนึงก็ดีอะแบบนี้ก็ดีอะไม่ก็ประมาณแบบนี้ก็ดีแต่ไม่ให้มาแค่นี้ คือแบบมึงตบใครได้ไปเถอะ มึงจะตบใครได้แบบ อืมก็ผมแบบรู้สึกว่าขัดใจตรงนี้มาก ซึ่ง โอเค ไปต่อที่หัวดีกว่าหัวอันที่บอกคนที่ซื้อจะนี่มาต่อประกอบก็คือ ตา ตาแม่งเห็นตาไหม เราโฟกัสกล้องเรากล้องโฟกัส อืม อือหือ ช่างเยี่ยมยิงกล้องกูเนี่ย โอเคกูไม่จะโฟกัส ก็น่าจะเห็นอยู่นะว่าตามันเนี่ยเป็นเห็นไหม มันเป็นตาสีเขียวเดี๋ยวขอขอถอนก่อน อาจจะเป็นตาตาสีเขียวซึ่งแม่ง ติดยากมากผมใช้เวลาติดประมาณสัก สิบนาทีได้จะติดเสร็จอะ รู้สึกมันนานนะคุณตรงเพราะมันแบบเป็นชิ้นเล็กไงเออ ซึ่งถูกจากว่ารู้รู้กันเนาะเพราะจุดขยับจุดขยับเป็นยังไงอืมจุดขยับขยับวะ แล้วก็ตรงในปีกหลังมันก็จะแบบสามารถขึ้นลงได้ซึ่งเป็นไอพ่น แบบบินแบบฟิวไปได้เออ แล้วก็ตัวตรง ตรงเอ่ออันนี้ก็จะเป็นเครื่อง backpack เปล่าๆที่ไม่มีหาอะไรเลย backpack เปล่าๆอืม แล้วก็ ตัว มือก็ดีไซน์ก็คล้ายๆตัวเก่าๆอือฮึมีแค่ตรงนี้ที่เหมือนกับตัวของบอบทอลูปัสที่สามารถติด part อาวุธได้แต่ว่าอันนี้เก่งกว่าตรงที่แบบมันสามารถงอขึ้นลงได้ด้วย เพราะบอบทอลูปัสจะแบบติดแค่อย่างนี้ไงเออแต่นี่แบบงอขึ้นลงได้ด้วย part ตัวนี้ก็เป็น นี่เราเดินประเด็นหลักมีแบบไอพ่นได้ด้วยอืม มั้งนะ โอเค ตรงโล่ โล่ก็แบบจะมี อันนี้สามารถ เป็นโล่แบบเป็นโล่ได้ อันนี้เป็นโหมดโล่ แล้วอาจจะเป็นโหมด โหมดจับ เป็นคล้ายๆตะขอ แล้วก็ตัวสว่านที่อยู่ตรงปลายโล่ อือฮึ ใช่ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตัว แล้วก็ตัวปืนที่เป็นปืน น่าจะเป็นปืนที่หยิบมาจากเบสสักตัวหนึ่งอะ ผมจำได้ว่าเป็นเบสอะ เพราะว่าปืนของไฮตัวของ hajiroboshi จริงๆอะ มันจะเป็นแบบ เป็นคล้ายๆไรเฟิลแต่ตรงที่ตรงเอวมากกว่า อืม เขาหลุด เขาหลุด อืม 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 ไม่ได้ โอเคได้ละ ก็ไม่มีลูกเล่นอะไรมากแค่แบบ แต่ก็เป็นปืนที่แบบสวยดีนะ แบบมินิ พกพาง่ายๆ เออ แล้วก็ตรงตัว ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิม แต่ว่า ผมรู้สึกว่าผมคงไม่เล่นมันเยอะเพราะว่ามันแบบ มันยังแบบรู้สึกว่ามันยัง ไม่ได้แบบว่ามัน เขาเรียกว่าไงนะ แบบยังไม่ได้อ่อนอะ เอาง่ายๆ อ๋อ อ๋อ นี่ไงรวมละ พูดปุ๊บรวมปั๊บทันที เยี่ยมไปเลย อืม หนึ่ง โอเค แล้วก็ตัวตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นตัวที่เก็บอาวุธได้ เป็นตัวเก็บอาวุธของปืนนะผมก็ เออ หยิบอย่างนี้แหละ น่าจะหยิบยังไงนะ เก็บไงวะ เก็บไงวะ มันจะอย่างนี้ลงเนาะ ยังไงวะ ไอ้เหี้ยดูไปดูกล่องแป๊บ เออ อืม โอเค ไม่เข้าใจ อยู่ดีนั่นแหละ เก็บยังไง โอเค เก็บละเก็บละ มันก็จะมีตรง น่าจะเป็นร่องแน่แหละ เออ โอเค จะเป็นร่องตรงปลายบนนี้ แล้วก็เสียบเข้าไป อืม ก็ จะได้ อืม แล้วก็ตรงขา ขานี่ก็ รู้สึกว่ามัน ก็ไม่ได้ขยับแน่นหนาดี แล้วก็ตรง นี่ก็จะมีเรื่องที่แบบ ขึ้นลงนะขึ้นลงได้เป็นไอพ่น อือฮึ ซึ่ง คิดว่าไอพ่นนี้น่าจะบินได้ น่าจะบินขึ้นชั้นอวกาศได้ มั้ง ไปรอดูในเกม อืม ก็ประมาณนี้ผมว่า ไม่จะพูดอะไรละ อืม ก็น่าจะหมดแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้ผม ขอติดมือแป๊บนึง โอเค ก็ประมาณนี้ผม ซึ่งก็ เอาตรงนะก็มันก็รู้สึกเป็นซีรีส์พระเอกที่ดีพอสมควร ที่ก็ให้อารมณ์คล้ายๆกับบอบทอสร่างที่ ร่างแรกที่ออกมาในซีรีส์ อือฮึ ใช่ ก็ประมาณนั้นผม สำหรับตัวนี้ก็ น่าจะหาซื้อได้อยู่เพราะว่ามันก็ยังเป็นกันดั้มตัวใหม่ที่เพิ่งออกมา สี่เดือนห้าเดือนเลยมั้ง อืม ใช่ เท้าเท้าเท้า กระดึบ อืม ตังค์ซื้อเว้ย ไม่โตด้วย ตังค์มาอยู่ได้เยี่ยมไปเลย โอเค ก็มา ได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้แหละ เออ ก็ประมาณนี้ผมสำหรับเจ้า hajiroboshi ซึ่งก็ ไปหาซื้อเอาเองนะผม เพราะว่ามันก็คงมีขายแหละ ร้าน ร้านกันดั้มไม่ก็ในเน็ตมากมาย อืม แล้วก็ ตัวขยับย้ำว่าถ้าคนจะซื้อมาต่อจริงๆผมก็คงขอให้ระวังว่าถ้าจะเล่นจริงอ่ะก็ระวังตรงช่วงแขนให้ดีเพราะว่ากันดั้มเฟรมมันหักง่าย ซึ่งว่ากันดั้มเฟรมของบาร์บาทอสเนี่ยมันหักง่ายมากสำหรับผมก็คือตรงเนี้ย ตัวตรง นี่นี่นี่ เห็นจอยนี่ไหมจอยเนี่ย จอยตรงเนี้ยมันหักง่ายมากอืมก็ระวังด้วย เพราะว่าผมเป็นมาสามตัวแล้ว หักไปจนแบบ ซื้อใหม่ซื้อใหม่ซื้อใหม่จนแบบอืมนั่นแหละ ประมาณนี้ผมสำหรับ hajiroboshi ก็ อืม โอเคผมก็คงต้องไปคลิปละ ซึ่งก่อนไปก็จะบอกว่า hajiroboshi ชื่อแบบเป็นทางการที่ผมตั้งชื่อมาเองก็คือหมาติดปีก อืมไปบาย